สำหรับดัชนีเซ็ตผมให้เวลาการพักตัวอีก สอง วัน แล้วเราก็จะวิเคราะห์ต่อว่าจะไปทางไหน แต่ตัวทองคำหรือ Gold Spot นั้นอีกแค่ สิบสาม เหรียญครับ จะไปแตะ ห้าพัน เหรียญต่อออนซ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมขอเริ่มต้นจากการอัปเดตหุ้นของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะครับ เอ็ม เอ อาร์ ซี เนี่ยที่เตือนเอาไว้นะ มันก็ยังน่าหวาดเสียวเหมือนเคยนะฮะ อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่ง แต่ถ้าเข้าไปเล่นนะ stop loss ของคุณก็คือ สองจุดห้าสอง เอ็ม ดี แปดสิบ นี่สวยครับ stop loss ที่เดิมนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า Amazon แปดสิบ stop loss เลื่อนขึ้นมาครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาบา แปดสิบ stop loss ใช้ที่เดิมครับ หกจุดห้าห้า Go ยู เอส สิบเก้า เช้านี้จะต้องเปิดกระโดดล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ stop loss สำหรับสายซิ่งก็เอาไว้ที่ สี่สิบหกจุดสองห้า ใครถือยาว ผมก็จะตอบเช่นเคยนะฮะ หลายคนก็บอกว่าไม่มี stop loss แล้วมันจะได้ขายยังไง ก็เดี๋ยวถึงเวลา ถึงเวลาของมัน มัน มันได้ขายแน่นอนฮะ ใจเย็นๆนะ <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดกังวลว่ากำไรมันมากเกินไป ก็ขายมาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ว่ากัน ถัดมาคือ Google แปดสิบ นะครับ stop loss ผมให้ที่เดิมนะครับ สี่จุดเก้าสี่ แล้วก็ เอ็ม จี ไอ ก็น่ารออยู่นะ เอาแบบซื้อหวยนะ stop loss กดมันเอาไว้นี่แหละ ห้าจุดแปดศูนย์ ครับ มาดูกันที่ดัชนีเซ็ตนะฮะ เออ อย่างแรกขออภัยไว้ก่อนนะ คืออาการ อาการหวัดเนี่ยของผมเนี่ยมันหายหมดแล้วนะฮะ เหลืออย่างเดียว ถ้าว่าจะถามให้เจ็บคอก็มันไม่ได้เจ็บขนาด ขนาดแบบคือน้ำลายเจ็บคอนะ แต่ว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็จะพยายามกินน้ำอุ่นเยอะๆนะ น้ำเย็นนี้ก็ถ้าเลี่ยงได้คือไม่กินเลย มาดูครับ เซตจะเข้าสู่การพักตัว ซึ่งรอบนี้มันก็มันมีสัญญาณแปลกๆนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ นั่นก็คือเห็นไหมฮะว่าตัวดัชนีเซ็ตเนี่ยมันปิดเขียวเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเรามาดูใน เอส ห้าสิบ แล้วปรับ time frame เป็น time frame day เนี่ย เราจะพบว่าไอ้ตัว เอส ห้าสิบ เนี่ยมันปิดเป็นแท่งแดงใน time frame day ไหมครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าหุ้นที่วิ่งเพลินยังคงเป็นขาขึ้นเล็กน้อย นั่นก็คือหุ้นตัวเล็ก แต่หุ้นตัวใหญ่นี้โดน ตบ ซึมไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามดูต่อครับ วันจันทร์และวันอังคารจะเป็นตัวเฉลย มันอาจจะเฉลยตั้งแต่วันจันทร์วันนี้เลยก็ได้ หรืออาจจะรอเฉลยที่วันอังคาร ลักษณะการเฉลยว่ามันจะลงต่อเป็นอย่างไร มันจะต้องเล่นอยู่ในโซนที่ต่ำลงเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดวันศุกร์เนี่ยเล่นอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์เก้า วันจันทร์ก็ต้องเล่น หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ วันอังคารอาจจะอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ หรือวันจันทร์ลงไป หนึ่งพันสองร้อย ไปปลาย พันสองเก้าห้า พันสองเก้าแปด นี่ก็ลุ้นแล้วฮะว่ามันจบรอบของมัน จบรอบกลายเป็นขาลง เพราะอะไร ทำไมไม่ให้โอกาสการพักตัวแบบ A shape แล้วก็ไปต่อ มันยากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่ง โดยโครงสร้างชุดนี้เนี่ย เห็นไหมฮะว่ามันหลุดโล การที่ดึงกลับมาแล้วจะกลายเป็นขาขึ้นได้ไหม เป็นไปได้ครับ แต่การพักตัวไม่ควรเกิน สามถึงห้า วัน ตอนนี้มันพักตัวมาสองวันแล้ว อย่างที่สอง การพักตัวจะต้องเป็นการพักตัวโซนบนเท่านั้น ซึ่งอ่าตอนนี้มันยังทำได้อยู่ฮะยังเป็นการพักตัวโซนบน แต่ถ้าเกิดย่อลงแล้วก็ย่อลงเนี่ยคือเสร็จเลย เพราะฉะนั้นก็รอติดตามดีๆ ว่าตัวดัชนีจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เล่น เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบหก อยู่ จริงๆ รอสักสองวันก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเปิด position อะไร แต่ถ้ารอไม่ได้ ยังไงก็ต้อง day trade หาค่าข้าวไปก่อน จังหวะนี้ก็ รอเด้งเพื่อ short นะฮะ เด้งสัก แปดเจ็ดสี่ แล้วมีการย่อลงก็ short ลงต่อนะ หรือว่าจะเล่นฝั่ง L ก็ได้ครับนะในชุดนี้ถ้าเกิดเปิด L อยู่นะครับ stop loss ของคุณก็คือ แปดเจ็ดศูนย์ แต่ว่า เล่นเร็วๆ แล้วก็ให้จบเร็วๆ ใครไม่อยากเล่นเร็ว รออีกสักสองวันนะฮะ ถัดมาดูหุ้นติดสแกนของวันนี้กันบ้าง ตัวแรก Alpha X ไม่ได้สวยนะ แต่ว่าตำแหน่งมันมันน่าลุ้น Stop loss สี่สิบห้าสตางค์ครับ ห้ามหลุด ถ้าหลุดถอยทันทีนะแนวต้านลุ้นเบรกหกสิบสตางค์ถัดมาครับบิลลี่บิลลี่ศูนย์หนึ่ง เพิ่งเข้ามาให้เล่นในบ้านเรา แต่ตัวจริงของเขานี่อยู่ที่ตลาดฮ่องกงนะฮะ ก็อ้างอิงตัว Bilibili นั่นแหละที่เป็นแพลตฟอร์มในการดูวิดีโอ ตัวนี้นะครับ stop loss สัก สี่จุดแปด แล้วก็รอเบรก ห้าจุดศูนย์ห้า นี้น่าจะไปได้ไกลเลยต่อมาคือ Inset Inset stop loss หนึ่งจุดเก้าสี่ ลุ้นไปต่อด้วยความรวดเร็ววันนี้เล่นสั้นได้เลยนะครับ แล้วก็คลินิกเฝ้าดูมันหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดมันสามารถยืนได้เหนือสัก ยี่สิบสองจุดสี่ จริงๆเป็นแท่งเขียวแท่งแดงก็ไม่ได้ติดอะไร แต่ขอให้เหนือ ยี่สิบสองจุดสี่ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เล่นครับ ถ้าทำได้เนี่ย ลุ้นไปต่อฮะตอนที่เมตาแปดสิบนะเล่นสั้นๆ สามถึงห้า วันก่อนนะครับ stop loss สอง จุดสี่สี่ แนวต้านลุ้นแตะที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ยู บี Tech ยี่สิบสาม Stop Loss สองจุดสองสอง ลุ้นบินไปต่อนะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะรันได้สักระยะหนึ่งเลย เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวสินค้าอื่นๆกันบ้าง เริ่มจากทองก่อนก็แล้วกันนะฮะ วันศุกร์เนี่ยผมก็เฝ้ารอดูมันนะว่ามันจะสามารถยืนอยู่เหนือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ไหม เพราะโดยมุมมองผมเนี่ยคิดว่าแนวต้านเนี่ยควรจะอยู่สัก สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน ซึ่งเป็นแนวต้าน ที่มันจะต้องทำการพักตัวเนี่ยนะฮะ เหมือนกับการพักตัวที่ สี่พันหกร้อย แล้วผมให้เพื่อนๆนับยังจำได้ไหมฮะ นับ สี่ถึงสิบ แท่ง ถ้ามันเกิดการวิ่งในช่วงแท่งที่สี่ถึงแท่งที่สิบเนี่ย มันจะวิ่งด้วยความรวดเร็วนะ แล้วเราก็พานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแท่งที่สี่มันก็เป็นแท่งชูดอ่า แล้วผมก็ไปอัปเดตในสมาชิกอีกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น price action หลังจากนั้นแท่งที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็คือ ขึ้นด้วยความเร็วขึ้นกันเป็นร้อยจุดต่อวัน อ่ะ ตัวเนี้ย สี่ หก หก อ่ะ สี่ หก สอง สี่ เจ็ด หก อ่ะ อันนี้ นี่ อันนี้ร้อยจุด สี่ ห้า เจ็ด ห้า สี่ แปด อันนี้ก็ร้อยจุดนะฮะ สี่ เจ็ด เจ็ด หก สี่ โอ้โห อันนี้ร้อยกว่าจุด นะ วิ่งร้อยร้อยร้อย แล้วก็มา เบรก เพราะมันจะชน ห้าพัน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นไปได้สองกรณี คือยังไงก็ย่อนะฮะ แต่ว่ามันจะย่อยังไง หนึ่งคือไปแตะ ห้าพัน แล้วก็ย่อเลยนะครับ ก็คือจะย่ออยู่ตรงนี้แหละ สี่พันเก้าร้อยถึงห้าพัน กับกรณีที่สองก็คือแตะ ห้าพัน แล้วก็เบรก แต่ก็จะกลับมาย่ออยู่ดีนะครับ ทั้งสองมุมมองเนี่ยก็เป็นขาขึ้นอยู่ดี ก็เพียงแค่ว่ามันจะทำการพักตัวกี่วัน ตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นสั้นอาจจะต้องพิจารณา นะ take profit ทำกำไร เพราะว่า มันเป็นแนวต้านที่ มวลมนุษยชาติก็ยังไม่เคยไปไปแตะณจุดนี้มาก่อนนะฮะ มีโอกาสโดน ทำกำไร คนก็ทำกำไรนะ ราคาทองก็จะไหลลงมา แต่ว่าจะไหลลงมาได้ สักเท่าไหร่ มันต้องดูฝั่งแรงซื้อ ซึ่งมีรัฐบาลกลาง โดยเฉพาะช่วงนี้ยุโรปฮะ เน้นซื้อทอง ก็รอติดตามดูด้วยกันว่า มันจะเป็นอย่างไรนะ ผมคิดว่ามีอยู่สองทางก็คือขึ้นเร็วกับขึ้นช้า เออ แล้วก็มีพี่ที่ถามมาบอกว่าจะแตะ มีโอกาสจะไปถึง ห้าพัน ไหมที่ผมบอกว่าถึงแน่นอน แล้วก็ อ่า ส่วนตัวคิดว่าถึง ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ ว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ส่วนทองคำบ้านเราเนี่ย วันศุกร์ก็ไปปิดที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย ยังไงยังไงวันนี้เนี่ยมันมันต้องเกิน เจ็ดหมื่นสามพัน อยู่แล้วนะฮะ ที่บวกมา หนึ่งพันห้าสิบ อันนี้ก็น่าจะบวกได้ไกลกว่านั้นนะครับ ทุกชนิดนะทองทุกประเภทก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ส่วนค่าเงินเนี่ย น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ มันมันแบกไม่ไหวนะครับ การแบกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำได้ดีนะฮะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้มัน มันสู้ไม่ไหวจริงๆครับ มันต้องยอมแพ้ครับ หลุดแน่นอนครับ น่าจะหลุด สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็จะมาเจอกันอีกทีก็น่าจะสัก สามสิบจุดห้า เอาไว้ก่อน แต่แนวโน้มยังเป็นการแข็งตัวต่อเนื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เตือนเอาไว้แล้วกันนะครับ จริงๆถามว่าใครที่มี เอฟ ซี ดี บัญชีต่างประเทศเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ก็แปลงมันกลายเป็นเงินไทยก่อนก็ได้นะฮะ แล้วถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อเนาะ แต่ถ้าคนที่ถือหุ้นอเมริกาอยู่แล้วนะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะหุ้นอเมริกามันราคาขึ้น มันก็ยังพอสู้กับค่าเงินได้ เพียงแต่ว่านะ ถ้าถือมาจนปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะติดลบเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จากต้นปี สองพันยี่สิบห้า ถือมา สิบสาม เดือนเนี่ย ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ค่าเงิน แล้วก็สุดท้ายคือ Bitcoin นะฮะ Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้มีแรงซื้อชัดเจนมากในตำแหน่งที่เขาควรจะซื้อ เพราะฉะนั้นโซนนี้ยังมองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมองลงแล้วก็แนวรับ แปดหมื่นห้าพัน แต่ใจก็อยากจะให้หลุด แปดหมื่น ไปเลย แต่คิดว่าคงจะต้องรอสัญญาณอะไรดีๆก่อนนะ คือจะต้องมีการอ้าง อ้างสถานการณ์นั่นนู่นนี่ก่อน แล้วก็ทุบนะให้หลุด แปดหมื่น แล้วก็เดี๋ยวรอบถัดไป ก็จะกลายเป็นขาขึ้นอย่างจริงจัง ก็เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ ว่าจะเอายังไงนะ แต่สำหรับตรงนี้มุมมองสั้นๆเล็กๆก็มองว่าน่าจะลงนะครับใครที่มองลงก็ stop loss สักคราวที่เราให้ เก้าหมื่นสองพัน ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ stop loss จะเหลือ เก้าหมื่นสี่พัน เอา เก้าหมื่นห้าร้อย แล้วกันนะครับ ช่วงท้ายก่อนจะไปตอบคำถามนะครับ ใครที่อยากจะได้คอนเทนต์สมาชิกใช่ไหมคอนเทนต์สมาชิกคือลงให้รัวๆนะลงแทบทุกวันนี้สาธารณะสมาชิกสมาชิกสาธารณะสาธารณะสมาชิกสมาชิกสลับกันอย่างนี้เลยนะฮะอยากเล่นรอบเป็นยังไงกระแสทองนี่กลับมาแผนเทรดหุ้นเห็นไหมอันนี้ลงทฤษฎีกระแสเราควรซื้อทองไปจนถึงเมื่อไหร่อัปเดตให้แทบจะตลอดนะใครอยากได้ข้อมูลดีๆพวกนี้นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ โอ เอ ช่อง Money Hero หรือว่าสมัครที่ช่อง Money Hero ได้เลยนะครับ สมัครที่ตรงนี้นะโดยเฉพาะตัวทฤษฎีกระแสแนะนำควรจะศึกษาเอาไว้บ้างครับมันจะได้ เป็นตัวที่ ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะ เชื่อในอะไร อะไรที่เคยเคยฟังเคยอ่านมาในอดีตอาจจะใช้ไม่ได้ ซื้อหุ้นถูกขายให้แพงซื้อถูกขายไปใช้ไม่ได้ทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ หุ้นดีรอสะสมตอนราคาทำไมมันใช้ไม่ได้ แต่หุ้นไม่ดีทำไมมันขึ้นนะทุกทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกตอบด้วยทฤษฎีกระแสเพื่อนสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีกระแสได้สองช่องทางหนึ่งคือ อีบุ๊ก นะฮะถามที่ ไลน์ โอ เอ ได้เลยสองคือสมาชิก ผมมีให้เกือบจะหกสิบตอนนี่แหละแต่ว่าไปดูได้ มีทั้งตัวทฤษฎีแล้วก็มีทั้งตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างจริงทั้งหมดนะเพื่อจะได้เห็นถึงการเติบโตของแต่ละตัวเพราะว่าเอาลง เป็นแบบเรียลไทม์แล้วก็ติดตามให้ดูว่าตัวเคสนี้เป็นยังไงไปถึงแล้วมันจบจบแล้ว จบแล้วมันเป็นยังไงจบแล้วถ้าเข้าไปเล่นตอนจบก็มันจะกลายเป็นยังไงต่อ ทุกอย่างมันถูกตอบด้วยทฤษฎีกระแสนะครับดังนั้นอย่าพลาดนะเข้าไปดูผมมี playlist ให้ด้วยนะก็ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถเข้าดูได้นะครับ อ่ะมาดูกันที่ คำถามกันบ้างกราฟ ปิดเป็น shooting star ไหมคะแบบนี้ต้องเตรียมเพ่นไหมอ่ะมาดูครับก็อ๋อกราฟแบบนี้มันไม่สวยเนาะแบบนี้นะฮะถ้าเกิดหน้าเทรดออกแบบนี้เพื่อนๆสามารถวาง stop loss ที่ low ของมันได้เลยครับ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ถ้าวันถัดไปมันไม่ได้หลุดสมมติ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 ว่ามันเป็นแท่งนี้เนาะวันที่ยี่สิบมกรานะครับแล้ววันถัดไปมันขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ไม่หลุดเราไม่ไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เราสามารถใช้ stop loss ที่ สี่สิบหกจุดห้า นะรอดูได้นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เววันนี้อาจารย์เวไม่ตื่นนะ เวลาวิเคราะห์กราฟไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เราจะถาม ถามถามลูกนะครับถามถามเวลา เวลาขับรถก็จะถามว่าเวลา รู้ไหมว่ามามีน่ะ ทำงานอะไร เวลาก็จะบอกว่าเป็นหมอฟัน เพราะว่าเวลาเขารู้นะไปส่งแม่ทุกวันถามว่าเอาแล้วป้าป้าน่ะทำงานอะไร เป็นคนขับรถ <laughs> นะเป็นคนขับรถโอ้โห ตั้งแต่สมัยที่เริ่มพูดได้นะแต่พอ พอเนี่ยปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมถามว่า ป้าป้าทำงานอะไรเวลาตอบว่า งานหุ้นโอ้โหน้ำตาจะไหล ทำไมรู้วะ <laughs> นะรู้นะทำงานหุ้นโอเค ก็ยังดีนะ จริงๆป้าป้าก็แทบจะไม่ได้เล่นหุ้นแล้วนะป้าป้า เน้นทองอย่างเดียว <laughs> ปัจจุบันป้าเน้นทองอย่างเดียวเลยนะ ก็น่าจะจบคำถามแล้วมั้งฮะ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ละกันนะโดยเฉพาะสมาชิก โคตรคุ้มผมบอกเลยเดือนละสามร้อย นะหรือว่าสมัครเป็น แพ็กเกจเรียนรู้เดือนเจ็ดร้อยห้าสิบโคตรคุ้ม แนะนำใครสนใจอย่าพลาด นี่เห็นไหมพี่เขาอยู่มาหนึ่งปีห้าเดือน ขอดูหน่อยนะแต่ละคน หนึ่งปีห้าเดือน เนี่ยอยู่กันอย่างนี้เลยนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับ สมัครวันนี้ดูย้อนหลังได้หมดเลย พร้อมกับการอัปเดตเต็มๆทุกเดือนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย